ทศชาติชาดก เรื่องพระมหาชนก ผู้ยิ่งด้วยวิริยะบารมี ตอนที่ 5จากตอนที่แล้ว พระอัครมเหสีของพระเจ้าอริฏฐชนก ทรงได้รับการอนุเคราะห์จากท้าวสักกะเทวราช ให้เสด็จขึ้นประทับบนเกวียน แล้วนำเสด็จไปถึงนครกาลจำปากะ ภายในเย็นวันนั้น ส่วนพระเทวี ก็เสด็จเข้าสู่ประตูพระนคร เนื่องจากไม่รู้ว่าจะเสด็จไปทางไหนดี เพราะไม่ทรงรู้จักใครเลย จึงประทับนั่งที่ศาลาพักร้อนแห่งหนึ่งตามลำพัง ขณะนั้น มหาพราหมณ์ชาวเมืองกาลจำปากะคนหนึ่ง เป็นอาจารย์ทิสาปาโมก มีศิษย์หนุ่ม500คนแวดล้อม กำลังจะไปอาบน้ำที่ท่าน้ำ ผ่านมาที่ด้านหน้าศาลานั้น เห็นพระนางประทับอยู่ในศาลา จึงเข้าไปซักถามว่า น้องหญิง แม่นางน่ะคงไม่ใช่คนถิ่นนี้ เธอมาจากเมืองไหนหรือ พระเทวีได้ทอดพระเนตรพราหมณ์ และได้ทรงสนทนาด้วยก็รู้ว่า เป็นมหาพราหมณ์ ผู้เป็นอาจารย์สอนศิลปศาสตร์ให้แก่ศิษย์ที่อยู่เบื้องหลังนั้น ดูลักษณะสง่าผ่าเผย พอที่จะวางพระทัยได้ จึงค่อยๆเปิดเผยฐานะที่แท้จริงของพระนาง ได้ตรัสเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้มหาพราหมณ์ทราบ มหาพราหมณ์ นึกสงสารพระเทวียิ่งนัก จึงทูลเชิญพระเทวี ไปพักอาศัยอยู่กับตน โดยออกอุบายตั้งพระนางไว้ในตำแหน่งน้องสาว ซึ่งถูกพรากจากกันตั้งแต่ยังเล็ก ที่เพิ่งจะมาพบกัน เพื่อปกปิดไม่ให้ใครรู้จักฐานะที่แท้จริงของพระเทวี ซึ่งพระนางก็ทรงยินยอม ทำตามคำแนะนำของมหาพราหมณ์ทุกอย่าง เมื่อพระเทวีได้เสด็จไปบ้านของมหาพราหมณ์ ก็ทรงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากนางพรามณีผู้เป็นภรรยาของมหาพราหมณ์ แม้นางพรามณี จะมีความสงสัยอยู่บ้างว่า พราหมณ์ผู้เป็นสามีไม่เคยพูดถึงน้องสาวคนนี้เลย แต่ด้วยความเคารพสามี นางจึงไม่ได้ซักถามอะไรมาก ได้หาน้ำอุ่นมาให้พระนางสงสนาน หาเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มผืนใหม่ มาเตรียมไว้ให้ จัดแจงข้าวปลาอาหารที่ประณีต มาให้เสวย และปูลาดที่บรรทมอย่างดี สำหรับพระเทวี ตั้งแต่นั้นมา พระเทวีก็ได้อยู่ในบ้านของพราหมณ์เรื่อยมา ทรงได้รับการดูแลจากภรรยาของพราหมณ์ และเหล่าข้าทาสบริวารเป็นอย่างดี ทำให้พระนางพำนักอยู่อย่างมีความสุข จากนั้นไม่กี่เดือน พระเทวีก็ประสูติพระโอรส มีวรรณะดังทองคำได้ทรงขนานนามพระโอรส เหมือนพระเจ้าปู่ว่า มหาชนกกุมาร เมื่อพระราชกุมารเจริญวัย ทรงเป็นผู้มีพละกำลังมาก ได้เล่นกับพวกเด็กๆในวัยเดียวกัน เด็กคนไหนรบกวนทำให้พระราชกุมารขัดเคือง พระองค์ก็จะทุบตีเด็กเหล่านั้น พวกเด็กๆเหล่าอื่น เมื่อสู้พละกำลังพระราชกุมารไม่ได้ ก็ร้องไห้เสียงดัง และพูดจาถากถางว่า ไอ้ลูกแม่ไม้ ไอ้ลูกแม่ไม้ เมื่อพวกเด็กเหล่านั้นร้องไห้กลับไป หาบิดามารดาของตัว ถูกถามว่า ไปทะเลาะกับใครมาเนี่ย ก็บอกว่า ลูกแม่ไม้มันตีเอา ส่วนพระราชกุมาร เมื่อถูกกล่าวถากถางว่าเป็นลูกแม่ไม้บ่อยๆเข้า ก็ทรงแค้นพระทัย ดำริว่า ก็พ่อของเราน่ะ คือมหาพราหมณ์ เป็นอาจารย์ของคนทั้งหลาย แม่ของเราก็บอกอย่างนั้น แต่เด็กพวกนี้น่ะทำไมมาพูดอย่างนี้ จึงกลับไปยังเรือนของมหาพราหมณ์ทูลถามพระมารดาว่า แม่จ๋า ใครกันแน่เป็นพ่อของฉันน่ะ ทำไมเด็กพวกนั้นจึงชอบเยาะเย้ยฉันว่าเป็นลูกแม่ม่ายนักนะ เนื่องจากพระนางทรงเห็นว่า ยังไม่ถึงเวลาที่จะบอก จึงปกปิดความจริงเอาไว้ ได้ตรัสลวงว่า ก็มหาพราหมณ์น่ะสิจ๊ะเป็นพ่อของลูกน่ะ วันรุ่งขึ้น พระกุมารเมื่อถูกกล่าวถากถางอีกว่า ไอ้ลูกแม่ม่าย จึงตรัสว่า พ่อเราน่ะเป็นมหาพราหมณ์นะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว พวกเจ้าอย่ามาเรียกเราว่าเป็นลูกแม่ม่ายอีกเป็นอันขาด พวกเด็กที่โตกว่าจึงบอกว่า แม่ของเจ้าน่ะเป็นน้องสาวของท่านพราหมณ์ นางตั้งท้องมาจากที่ไหนไม่มีใครรู้ ท่านพราหมณ์เป็นลุงของเจ้าต่างหากล่ะ พระราชกุมารได้ทรงสดับดังนั้น ก็รู้สึกสับสน ดำริว่า ท่านพราหมณ์ไม่ใช่บิดาของเราหรือนี่ แล้วใครล่ะเป็นบิดาของเรากันแน่ เราจะต้องถามมารดาให้รู้ความจริงให้ได้ วันหนึ่ง ในขณะที่พระราชกุมาร ทรงดื่มน้ำนมจากพระถันของมารดาอยู่นั้น ได้กัดพระถันของพระนางเอาไว้แล้วตรัสถามว่า แม่จงบอกความจริงแก่ฉัน ใครเป็นพ่อของฉันกันแน่ ถ้าแม่ไม่บอกฉันจะกัดถันของแม่ให้ขาดเดี๋ยวนี้ล่ะ พระนางรู้ว่าพระโอรส เป็นผู้ที่พูดจริงทำจริง และเห็นว่าคงไม่สามารถปกปิดความจริงได้ต่อไปอีกแล้ว จึงตรัสบอกว่า ลูกรัก ลูกน่ะเป็นโอรสของพระเจ้าอริฏฐชนก เป็นพระราชาครองราชย์อยู่ในกรุงมิถิลา พระบิดาของลูกน่ะถูกพระโปลชนก ซึ่งมีศักดิ์เป็นพระเจ้าอาของลูกเนี่ย ยกทัพมาแย่งชิงเอาราชสมบัติไป ทั้งยังได้ปลงพระชนพระบิดาของลูก ตั้งแต่ลูกยังอยู่ในครรภ์นะ แม่ตั้งใจรักษาตัวลูกเอาไว้ จึงหนีภัยมาอาศัยอยู่กับท่านพราหมณ์ที่พระนครนี้นะ โดยท่านรับแม่เอาไว้ในฐานะของน้องสาว เพื่อไม่ให้ใครรู้ฐานะที่แท้จริงของเราทั้งสอง จากนั้น พระเทวีก็ทรงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ให้พระราชกุมารทรงสดับ และสั่งสอนว่า ลูกรัก ลูกจงตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้ดี จงฝึกฝนตนเองในทุกด้าน ต่อไปในภายหน้า ลูกจงหาทางกลับไปครองราชย์ในกรุงมิถิลา ยึดเอาราชสมบัติของพระบิดาของลูก กลับมาให้จงได้ เมื่อพระราชกุมารทราบความจริงทั้งหมด ก็ทรงมุ่งมั่นที่จะไปยึดเอาราชสมบัติคืนให้ได้ ตั้งแต่นั้นมา เมื่อพระองค์ทรงเล่นกับเพื่อนๆด้วยกัน แล้วถูกกล่าวหาว่าเป็นลูกหญิงม่าย ก็ไม่โกรธอีก นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงมีน้ำพระทัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อทุกคน ทรงพยายามทำความดีตอบ แต่เพียงอย่างเดียว ต่อมาไม่นาน ก็ทรงเป็นที่ยอมรับของเด็กๆทั้งหลาย และเป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคน ครั้นทรงเจริญวัยขึ้น ก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอย่างเต็มที่ ทรงเรียนไตรเพทจนชำนาญ เมื่อพระชนมายุได้16 พรรษา ก็เป็นผู้ทรงพระรูปโฉมงดงาม และสำเร็จศิลปศาสตร์18 สาขา จนเป็นที่ยอมรับของครูอาจารย์และเพื่อนๆร่วมสำนักทุกคน ส่วนเหตุการณ์ข้างหน้าที่พระราชกุมารทรงมีเป้าหมายว่า จะต้องไปยึดเอาราชสมบัติคืนให้ได้นั้น ซึ่งบัดนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ที่พระองค์จะทรงทำตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ แล้วพระองค์จะมีวิธีการอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป